นี่ก็เอามามาเอานี่เด้อ มาเอาที่หนานเนอะอันนี้ที่คำนะนะ พอเลี้ยงคำไม่ทุกอ่ะ จะได้ก็พี่ห้าสิบบาทนะครับ เออครับครับครับอ๋อง่าย เดี๋ยวนะ ครับครับครับก็วันนี้ปีใหม่อย่างเดียวกันนะครับเนาะ เอ่อนะครับก็ สงกรานต์นะครับปีใหม่ สังขารที่เก่าหลวงความพ้นไปแล้วโอ้เดี๋ยวนี้ก็คณะศรัทธาก่อนที่จะได้เอาพระป่าไปถวายนะครับเนาะคณะศรัทธาบางของก็มาให้มาหอมมีป่ออีแม่นะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุตัวเนอนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ ก็จะได้สร้างพระวิหารนะครับเนาะ กำลังศรัทธาบ้านผาแดงนี้บักทีหลังนะครับเนาะ ก็หวังกำลังคณะศรัทธาต่างบ้านต่างจองที่อยากจะ เออไป เออกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ไปโยตีกำลังผ่านเต้นนั้นเนอะนะครับเนาะของไปคือเก็บกำนะครับเนาะอ่าเต้นทางหน้านั่นน่ะอ่าใจพรน้องพอแล้วอ่าเบิดเอ่อเจ้าของบอกว่าเจ้าของคนเก็บตัวเนอะ นะครับเนาะอ่าบอกว่าเจ้าของเก็บตัวนะครับเนาะ อ๋อวันนี้กลับหลวงนะครับเนาะอ่าคณะศรัทธาอ่าเมตเงินนะครับเนาะ ครับครับก็ปหลวงด้วย อ่าปหลวงตามนะครับเนาะอ่าปหลวงตาม อ่านำคณะศรัทธาอ่าบ้านแม่ใจเงินนะครับเปิดก็ได้อ่านี่พระป่าขออนุโมทนาสาธุตัวเนอนะครับเนาะอ่าปนมีปหลวงตามนะครับวัด อ่าปหลวงตามวัดหลับนะครับเนาะ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะอ่าถ้าไปทางนอกก็สนุกสนานกันนะครับมาทางไหนก็อ่ามาทางอ่าบุญโดยนะครับเนาะอ่าอยู่นี้ก็ รับหาด้วยกัน เราหนึ่งสอง อ่าก็ขออนุโมทนาสาธุโดยนะครับที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องมาให้มาหอมนะครับเนาะอ่ากันในวันนี้นะครับ
ท่านนายกก็มานะครับ
อ่าบางของก็ นะครับมาได้หอมมาอย่างที่อ่าเดี๋ยวเปิดก่อนยกกำลังผ่านเต้นไปก่อนนะครับเนาะ ระวังเด้อนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมืออีพ่ออีแม่คนหนุ่มคนกำเดินหน้านะครับเดินหน้าเออ อ่าตอนนี้เดินหน้าเนอะอีแม่ให้หนีก่อนเนอะ อ่าค่อยๆช่วยกันนะครับค่อยช่วยกันนะขอตั้งงานอยู่เออขอตั้งงานนี้กันเด้อ อ่าปัญหามเต้นอยู่ อ่าหามเต้นอยู่เด้ออีพ่อแม่เด้อพอกันเด้อ อ่านะครับ พอตุ้ยนะครับเนาะผมก็ วันนี้ก็คณะสัตยานะครับในเรื่องตั้งในทุกนะครับเนาะก็ได้มาให้มาหอม บางครั้งบางทีผมก็บอกผู้จักชื่อบอกตัวเนอะแม่เนอะแม่เรื่องเนอะนะครับเนาะ นานตั้งแต่ว่าใครจะพูดชื่อหลวงพ่อนะครับเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุโดยที่บรรดาพ่อแม่พี่น้อง ได้มาให้มาหอมนะครับเกี่ยวกับ ปัจจัยนะครับที่เราจะได้สร้างพระวิหารนะครับเป็นอานิสงส์อันใหญ่กว้างที่สุดที่บรรดาพ่อแม่พี่น้อง ได้มาให้มาหอมนะครับ